กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ Film TP Racing นะทุกคนปรบมือ แล้วทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำการทำอะไรกล้วย บอกเขาไปดิ
เฮ้ยรีวิวรถผม
เฮ้ย รีวิวรถเหรอ
เออ
เฮ้ย รถอะไรทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถอะไรทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปดูรถ แล้วก็จะไปดูว่าใครเป็นคนรีวิวดีกว่านะทุกคนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะกล้วยบอกแค่นี้ก็คงจะรู้ว่าเป็นใครนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ โอเค bye ตะเร ม
ว้าว
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับกล้วยครับ
กล้วยอะไร
กล้วยบ้านชน
นี่ไม่ใช่กล้วยโลกึงกันเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว กล้วยบ้านชน
กล้วยบ้านชน
กล้วยบ้านชนนะทุกคน ก็วันนี้เราจะมารีวิวรถอะไรครับ
125S
125S
ใช่
เคยรีวิวไหมตัวเนี้ย
เคยไปแล้ว
แล้วทำไมมารีวิวอีก
ตอน นั้นยังไม่มีอะไรเลยเพิ่งทำอะไรเสร็จนิดๆหน่อยๆ
ใช่อะ ตอนนี้เต็มละ
ตอนนี้โอเคแล้วก็ยังเหลือ
โอเคไม่ถึงกับเต็มใช่ไหม
ไม่ถึงกับเต็มแต่ก็พอจะเติมให้ได้เรื่อยๆ
โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรถกันเลยนะครับ นี่ บ้า ทุกคนเป็นไงคันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เคยรีวิวไปแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนั้นมันคือแบบมันไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยทุกคนตอนนั้นมีล้อใช่ไหม
มีล้อมียางแล้วก็มีไอปิดตัวปิดฝาปั๊มเบรกข้างบน
อ๋อมีแค่นี้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือ พัฒนาการไปไวมากทุกคน เวลาผ่านไปแบบวิบตาทุกคนใช้เวลาประมาณ2 วิใช่ปะ2 วิอะไรเต็มเลย
สองวิแต่ <laughs> หมด <laughs> หมดเยอะจริง
เอากระเป๋าเบาเลย
ๆเบาก็เบาอยู่อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
คันนี้ได้ข่าวว่าไล่เบาเลยใช่ปะ
นิดๆหน่อยๆเป๋าตังเลยเบาวิวไม่มีเลยสักบาท
ไล่เบาจนเป๋าตัง ขอบคุณที่เล่นมุกกู โอเคทุกคนเดี๋ยวเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาไล่ตั้งแต่อะไรชิ้นแรกเลยทุกคนนี่เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
ชุดหน้าก่อนดีกว่าชุดล่างชุดล่างชุดล่าง
ชุดหน้าก่อน เอาชุดล่างเอาชุดบนก่อนดีกว่า
เออล่าง เอาบนก่อนก็ได้อ่ะ
เอาแต่ชุดนี้เลย
ชุดนี้นะอันนี้ก็เบิกแท้
ครับ ไฟเบอร์เบิกแท้
ไฟเบอร์เบิกแท้หน้าหลังเลย กรอบ
ไหนอันนี้ก็แท้
นี่แท้แท้แท้หมด
อ๋อชุดนี้ก็แท้ใช่ปะชุดนี้แท้ด้วยอันนี้ก็แท้ด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีโคมไฟหน้าเนี่ย
โอเค ไฟหน่ะ
กับโคมไฟเลี้ยวซ้ายขวาเบิกใหม่หมด
เบิกใหม่หมดเลย
ครับผม
สียังใสทุกคนดูดิสียังเนี้ยบอยู่เลยอ่ะ
นี่
ใช่ปะ
<laughs> แท้เลย
ยังไม่ผ่านมือใคร
ยังไม่ผ่านมือใครเอาเยอะมุกนี้มาเยอะ
โอเคมีอะไรต่อครับ
แล้วก็มีผ้าไอฝาปิดปั๊มเป็นผ้าคาร์บอน
ฝาปิดปั๊มผ้าคาร์บอน
เป็นผ้าคาร์บอนขาว
ผ้าคาร์บอนขาวตัวนี้ ไล่น็อต
ได้น็อตนะคมมา2ตัว
นักคมอะไร
คมน็อตสิง เฮ้ยซิ่ง <laughs> ตบมุกตัวเอง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยน็อตสิ่งนี้กูต้องเป็นคนเล่นนะเว้ย
เอาเหรอ
โอเคต่อไปมีอะไรครับ
มีก้านเบรก
ก้านเบรก
เป็นของเดิมอ่ะแต่เป็นสีโคมอ่ะ
สีเขาเรียกขัดเงาขัดเงา
เขาเรียกขัดเงา
ขัดแววขัดแวว
ขัดแวว
แต่ดูแล้วไม่น่าจะแววแล้วตอนเนี้ยกำบ่อยเกินนี่
<laughs> กำบ่อย
รู้จักฉายาออฟมือไวปะ
มันไปกินข้าวอยู่
ไม่รู้จักฉายาออฟมือไวปะ
นะ มันไม่รู้
ได้ดูคลิปที่แล้วปะ
ดูอยู่ที่มาบอกกูว่าอะไร
เนี่ย นี่ฉายาออฟมือไวมาทำงี้เว้ย
<laughs> น้ำเกลือเฉยเลย
ฉายาออฟมือไว ไอ้ก็ลองทำให้ดูดิฉายาออฟมือไว
อาจจะไม่ไหวทำมาหรอก
แต่ อย่ามาหมกเม็ดหมกเม็ดโอเคต่อไป
ปลอกแฮนด์เดิมแต่เป็นของแท้ศูนย์
ปลอกแฮนด์เดิมเบิกใหม่ปะ
เบิกใหม่
เบิกใหม่เป็นแท้ศูนย์
ใช่แต่ตอนนี้เริ่มกลางแล้วขี่ทุกวัน
ขี่ทุกวันเริ่มกลาง
มีปลายแฮนด์นะคม
ฮะ
อันนี้ปลายแฮนด์
ปลายแฮนด์นะคม
พูดปลายแฮนด์นะคมว้าว
เย้ทุกคน
ขอยอ้อมมันกึ่งเองอะผมไม่กึ่งหรอกผมขี้เกียจ
โอเค ใช้ตังค์แก้ปัญหา
ใช้ตังค์แก้ปัญหา
ใช้ตังค์แก้ปัญหาทุกคนนี่
ซื้อเลย
งานนะคมสุดเลยแล้วก็น็อตโอ้โหทำมาแบบเนี้ยบจัดอะดูดิดูดิงานนะคมแล้วก็เนี้ยบ
ซื้อเขาวันนี้
โคตรเนี้ยบอะดูดิเออแม่งเจ๋งดีว่ะต่อไปมีอะไรต่อไปมีอะไร
ก็มีกระจก
กระจก
เทียมเพราะว่าถ้ากระจกแท้มันจะมีโลโก้ฮอนด้านูนขึ้นมา
มันเขียนว่าอะไร
มันจะเขียนฮอนด้าตรงนี้ถ้ามันนูนเป็นของแท้นะ
อ๋อมันไม่สวยใช่ปะ
มันนูนไม่สวยก็เลยใส่ของเทียม
ซื้อของเทียมใส่ดีกว่า
ใส่ดีกว่า
โอเค แท้เทียมได้หมดขอแค่มี
แท้เทียมได้หมดขอแค่มีขอให้มันดูลงตัวให้มัน
ถูก ใช่ใช่ใช่อีกอย่างคือจะได้ไม่มีปัญหากับพี่ตลอใช่ปะใช่ปะ
ใช่
เขาว่าจับปืนไม่ไปเลยใช่ปะ
ใช่
จับปืนไม่หนีเลยทันที อย่าไปหาทำนะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่าหาทำนะทุกคนโอเคต่อไปครับผมมีอะไรอีกครับ
มีตะกร้าแท้ศูนย์ไม่มีโลโก้เหมือนกันเลยนูนเหมือนกัน
ตะกร้าแท้ศูนย์อีกแล้ว แต่ไม่มีโลโก้แต่ว่าเนี่ยดูงานมันผมว่ามันแข็งแรงขอยออฟอะ งานเนี่ยเนื้องานนะทุกคนเหล็กแข็งแรงกว่านะแต่ไม่มีโลโก้เหมือนกัน
กลับมานี่หน่อยไออะไรเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอะ
กรอบหน้าไม้
กรอบหน้าใหม่
เบอร์ไม้
ไอชุดสีใสๆนี่ใช่ปะ
ชุดสีใสนี่ตอนนี้
อ๋อ
รถแบตหมดดูดับเครื่องแล้วค้าง
อันนี้เป็นไมค์ดิจิตอลใช่ปะ
ไม้ต้น
แต่ว่ารถแบตหมด
รถแบตหมด
เออนะอย่าไปเปลี่ยนกันนะน้อง
กำลังเซ็งเลย
อย่าไปเปลี่ยนกันนะโอเคต่อไปเห็นชุดนี้นี่ชุดสวิตช์
ชุดสวิต
มีอะไรบ้าง
เบิก
อะไรนะ
เบิกปลอม
เบิกปลอม
ของแท้ตอนแรกสั่งเป็นของแท้รูปของแท้แต่ตอนของมาส่งเป็น
อ๋อคือสั่งแท้แหละใจเอาแท้แต่
ใจเอาแท้แต่ไม่ครบ
ได้ก๊อป ทีหลังไปซื้อตามร้านนะทุกคน <laughs> ทีหลังไปซื้อตามร้านนะทุกคน
อย่าสั่งเลยขอร้อง
นะ อยากซื้อตามร้านแล้วนะครับต่อไปมีอะไรครับ
ลงมาข้างล่างดีกว่า
ชุดล่าง
ชุดล่างก็มีเป็นปั๊มเบรกเดิม
ปั๊มเดิม
ไล่น็อตคม
เย็ดดูดิ
แล้วก็มีจานเจาะ
จานเจาะ
ใช่
ดูดิจานเจาะแล้วทุกคนเป็นจานแท้เจาะใช่ไหม
จานแท้เจาะ
ดูดิความหนาทุกคนหนาแบบหนาจัดอะดูดิความหนา
โอ้
ธรรมดาปั๊มเบรก โอเคต่อไป
มีบูท
บูทแกนเผา
แกนเผา
โอเคตัวนี้เป็น
เป็นของสีน้ำ
อะไรนะ
เอ้ยเป็นสีน้ำเงิน
เป็นสีน้ำเงิน
ใช่
แล้วของสีน้ำเงินคืออะไร
หรือพูดผิด
มันไม่ใช่แบรนด์
ไม่ใช่แบรนด์
มันไม่ใช่แบรนด์นะทุกคนมันเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นบูทลองขอบล้อ
ขอบล้อเป็นอาร์กอน 1.4
อาร์กอน 1.4 อ๋อของออฟเป็น 1.2 ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ของผม 1.2
ของออฟ 1.2 ตัวนี้ 1.4 นะครับนี่ อาร์กอน 1.4 ของสเปน สุดว่ะอาร์กอนสเปน 17-1.4 ต่อไปยางอยากรู้ป่ะยาง
ยางเป็นมิชลิน
มิชลิน
ซิตี้โปร
เยสอะไรนะ
<laughs> มิชลินซิตี้โปร
มิชลินซิตี้โปร
ใช่
นิ่มปะ
ก็ถามว่านิ่มไหมโอ้แรกๆอะแข็งที่ซื้อตอนนี้นิ่มแล้วเพราะว่าใช้มานานแล้วด้วย
แต่ตอนเนี้ย กูว่าไม่ใช่
ทำไม
มันลืมเติมยาง
เฮ้ยเติมตลอดเนี่ยโป๊กเลย
ไหนลืมเติมยางลมหรือเปล่าเมื่อกี้
ดู
มันเป็นมุกนะทุกคนมันเป็นมุกนะโอเคทุกคนก็นั่นแหละก็ราคาบอกคุณภาพใช่ไหม
เหมาะแพงแต่คุ้ม
ราคาบ่งบอกคุณภาพนะทุกคนเป็นยางมิชลินซิตี้โปรตัวนี้นะครับจุกลม
จุกลมเป็นมิชลิน
แถม
แถม
รู้ได้ไงวะ
ฮะโอ้ยมันคลิปที่แล้ว
รู้ได้ไงวะ อ๋อเลยอ๋อเคยถ่ายแล้วใช่ไหมเลยรู้
เคยถ่ายไปแล้ว
โอเคเป็นจุกลมมิชลินสีออกเลดนะ
ใช่ดอกเลดเฮ้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ซีดินซีดิน
ฮะ
ซีดิน
ที่ดิน ที่ดิน
ที่มันดิ้นที่มันดิ้น มันดิ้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 นมันต้องสุ่มเอามันมีสุ่มอยู่นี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 ่
ทุกคน ดูดิ ที่ดินเหรอ
ใช่ซีดิน
เป็ นแนวใหม่ใช่ไหม
แนวใหม่มันเป็นเทรนมันเป็นเทรน
แนวใหม่แนวใหม่ ขี่ไปนี่มีลื่นแน่นอนบอกเลย
มีแน่นอน
เอาต่อไปต่อไป
มา แข็ง
แข็
ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่
งเดิมแข็งสีเดิม
แข็งเดิมแข็งสีเดิมแต่มีไล่น็อตเป็นของน้องนคมทั้งชุดเลย
มีอะไร นี่อ่ะสาวกไอออฟอีกแล้ว
ฮะ
ทำไมต้องตามออฟอ่ะ
ไม่ได้ตามหรอกเห็นว่ามันสวยดีก็เลยลองใส่บ้าง
แน่แน่
ตอนแรกจะใส่น็อตพอสไง
รถพร้อมเป็นแบบไหนอ่ะ
แบบยุค90น่ะน็อตสีน้ำเงิน
อ๋อ
ประมาณนั้น
โอเคโอเค
แต่ว่าราคาแม่งพอๆกันเลย
ราคาพอๆกันเลยเลยเอาเลดดีกว่า
พอๆกันเลย เอาเลทดีกว่า
นะทุกคนนี่เป็นน็อตเลดของงานนคมนะครับสั่งยกชุดเลยเนาะฝั่งนู้นก็มี
ยกชุดเลยยกฝั่งนู้นก็มี
โอเคนะครับอันนี้
อุดจานไฟฝั่งนู้นมีหมดอันนี้ก็เป็นหยอดสี
หยอดสีเป็นฝาครอบ
ฝาครอบหยอดสี
แข้ง เขาเรียกฝาครอบอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นงานหยอดสีทุกคนของออฟมันเป็นสีแดงใช่ปะ
ของผมจะเป็นสีเขียว
อันนี้เป็นสีเขียวนะทุกคน ลายน็อตนะคมเต็มหมดนะครับนี่ตรงนี้ก็ไม่เว้นนะฮะต่อไปมีอะไรอีก
มีไอ้นี่ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
อะไรที่อุดฝาเติมน้ำมันเครื่อง
ที่อุดฝาเติมมันเครื่องเป็นของเดียวของออฟแต่นี่เป็นสีน้ำเงิน
นี่ สีน้ำเงินอีกแล้วนะครับ นี่ โคตรสวยทุกคนผมว่ามันเท่ดีนะเท่ดีจริงๆแล้วคนเวลาบิดก็บิดออกง่ายปะเนี่ยโอ้
โอ้
โอ้
ครีมขันครีมขัน
นี่ขัน อุตส่าห์อวยเมื่อกี้หามเงยต่อไปต่อไป
แล้วก็มีไอ้สเตย์พักเท้าเป็นใช้
สเตย์พักเท้า
ยึดของน้องนคม
เป็นสเตย์พักเท้าแล้วก็ใช้น็อตหน้าคม
ใช่ ยึด
เหมือนไอออฟเลยนี่ใช่ปะ
เหมือนกันเลย
ก๊อปปี้ออฟปะวะ
ฮะ
ก๊อปปี้ปะ
มันมาพร้อมๆกันนี่แหละ
โอเคเอาต่อไปข้างล่างมีปะ
ข้างล่างไม่มี
ข้างล่างไม่มีนะ เป็นสเตย์พักเท้านะครับแล้วก็ยึดด้วยงานน็อตหน้าคมนะทุกคนตอนนี้
ใช่
โชค
โชว์ไวเอส
อ้าวไม่ใช่โชคเยสเหรอ
โอ้ยไปตามกระแสมันมากเลยไวโชคเยสอะไรของมันเนี่ย
YSS นะทุกคนตัวเดียวของออฟปะ
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยนะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรสปริงดำ
แกนทอง
กระบอกเทา
กระบอกเทา
พูดเร็วๆตามออฟดิ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ลิ้นพันลิ้นพัน
ลิ้นพันนะทุกคนผมก็พันเหมือนกันนะ
แล้วก็
ขนาดออฟยังพันเลยเมื่อกี้คลิปที่แล้วออฟยังพันเลยนะทุกคน
เอายังพันเลย อันนี้ก็มีตัวยึด โชคของนคม
เป็นน็อตยึดโชคน็อตยึดโชคของนคม
ใช่
นะครับโชคแท้เนาะ
แท้
งานตัวเดียวของออฟเลยเป๊ะเลย
ใช่ตัวเดียวกัน
นะโอเคขอบล้อหลังกับยางเหมือนข้างหน้าเลย
เหมือนข้างหน้าเลย
เฮ้ย เฮ้ย
มันดิ้นเนี่ยมันดิ้น
อันนี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันขาด
อ๋อมันเป็นซี่ที่มันเป็นรุ่นไฮเทคใช่ป่ะคือมองไม่เห็นใช่ป่ะ
เออ รุ่นไฮเทค มันสู้บลูทูธ
ใช่ป่ะซี่บลูทูธใช่ป่ะมองไม่เห็นใช่แล้วพร้อมระบบสั่นรุ่นใหม่เหมือนจานเบรกใช่ป่ะ
ใช่ เหมือนจานเบรก
เบรกทีมีหน้าทิ่มหมาบอกเลย
ไอ เบรกแบมโบมีหมุดไงขยับแค่ไหนก็ยังเบรกได้อ่ะนี่อันนี้ขยับแค่ไหนก็ยังขี่ได้เนี่ย
นี่ เฮ้ยกูว่าเข้ากลางนาดูเนี่ย เข้ากลางนาเนี่ยเลยบอกเลยโอเคต่อไป
แล้วก็มีตัวตั้งหางปลาเป็นของนคม
นี่ตัวตั้งหางปลาของนคม
ใช่
เยสทุกคนเป็นงานเลดนะครับ
แล้วก็มือ
เห็นนี่เลยลิงมือ
ลิงมือ ลิง
โอเคมือลิงนะทุกคน
มือลิงก็เป็นงานธรรมดา
ไหนขออนุญาตถ่ายหน่อย
ได้
โอเคเป็นงานธรรมดาเหมือนออฟอีกแล้ว
เหมือนออฟเลยร้านเดียวกัน
นะแต่ว่า ร้านรายการแต่ว่าไอตรงหมุดนี้มันเป็นสีแดงนะ
หาสีน้ำเงินไม่ได้
อ๋อผมว่าสีแดงก็ตัดดีนะผมว่ามันตัดดีว่ายังไงมันไอเนี้ยพวกล้อมันก็น้ำเงินแล้วไงครับเนี้ยผมว่าก็เท่ดีเหมือนกันนะ
ใช่
โอเคฝั่งนี้ เห็นอีกอย่างหนึ่งคือเพจท่อ
ติดท่อ
ทำไมถึงใช้เป็นงานสีนี้เป็นของเดิม
ของเดิมติดรถ
ทำไมถึงใช้เป็นสีเลด
ชอบสีคีนอ่ะแต่ก่อนแต่ตอนแรกอ่ะที่ว่าก่อนจะถ่ายอ่ะตอนแรกใส่สองสีแบบของออฟอ่ะ
อ่ะ
105คลิปแรกเลยคลิปแรกๆเลย
อ๋อที่ว่ามันเป็นไอเขาเรียกอะไรนะเป็นงานไอนักแข่งเขาชื่ออะไรนะมันมีมาร์เก็ตกับ
ลอสซี่
ลัสซี่เป็นงานลัสซี่นะทุกคนเป็นงานลัสซี่แต่ว่าตอนนี้คือ
อันนั้นของพี่ต้นไงพี่ต้นก็ทำไว้
อ๋อพี่ต้นทำไว้ยืมมาใส่ก่อน
ยืมมาใส่ก่อนยืมใส่เล่น เจ้าทำไมวะ อ๋อเราฝั่งนู้น เว้ย
เจ้าถิ่นทุกคนเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นใครอยากเขาจะดักตีเราไว้สัตว์ เกินไปแล้วทุกคนเป็นงานเดิมเนาะ
งานเดิมเลย
งานเดิมๆเน้นคีนเน้นคีนนะทุกคน
เน้นคีน
เน้นคีนนะครับ
เอามาดูของที่เพิ่งใส่เมื่อวานดีกว่า
แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวกลับฝั่งรถก่อนนิดนึงเพราะว่ามาติดป่าทุกคนดูฝั่งนี้ติดป่าเดี๋ยวให้กล้วยกลับฝั่งรถก่อนแป๊บนึงนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราทำการกลับฝั่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูฝั่งนี้มาอยู่ข้างหลังกันก่อน นะนี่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 เห็นชัดๆเลย นี่คือหางปลาของงานนคมน็อตสิง
Nothing
น็อตสิง
ซิ่ง
สิง
อย่าเถียง
โอเคแล้วก็นี่ยึดโชคเป็นงานนคมเหมือนกันใช่
ยึดโชคของนคมนะ แล้วก็มีตัวยึดสเตปเท้าก็น้ำนคมเหมือนกัน
ยึดสตรีพักเท้าตัวนี้งานนคม สังเกตเห็นตัวนี้เป็นบางโซ่ของอะไร
โซ่เทียม
ไม่บางโซ่ของเป็นของตัวอะไร125 100
ติดรถเลยเนี่ย
ของเดิมติดรถเลยใช่ปะ ดูดิการทุบมันจะน้อยของไอออฟเพราะว่าออฟมันเป็นอาร์ประวานเนาะ
ใช่เอาไปประมาณ
อาร์ประวานแล้วก็คือจุดยึดมันไม่เหมือนกับตัวนี้ตัวนี้ทุบน้อยนะทุกคนทุบนิดเดียวเองดูดิสนิมกินด้วยทุกคน
กินดิ
ดูดิ
โคตรเซ็งเลยเนี่ย
ทุบปุ๊บสนิมกินปั๊บบอกเลยตอนนั้นนะครับเป็นอาร์มเดิมเนาะ
อาร์มเดิมอยู่
อาร์มเดิม ทุกอย่างเดิม
ทุกอย่างเดิม
ใช่เพิ่มเติมสนิม
เพิ่มเติมสนิมมีสนิมแค่ช่วงอาร์มนี่แหละไม่รู้เป็นที่อะไรกัน
โอเคโอเคต่อไป
ก็มี คันเกียร์
คันเกียร์
คันเกียร์หนุ่ย
ไม่เอาเอาแบบออฟ
เฮ้ยหนุ่ยเลยซิงโปรเจกต์
ไอ้อ้วนไอ้กล้วยพูดไม่ได้ทุกคน
ไม่ได้
เอาใหม่เอาภาษาระยองดีกว่าเอาภาษาระยอง
นะ
เอาภาษาระยอง
คันเกียร์หนุ่ย
นุ้ยอะไร
หนุ่ยเลยซิงโปรเจกต์
นี่ ยังเกียร์นุยเลยซิงโปรเจกต์เนี่ยทุกคนเป็นภาษาระยองนะครับก็แข้งฝั่งนี้นะทุกคนนี่เป็น
มีอุดจานไฟของนคมแล้วก็มีไล่น็อตแข้งเหมือนเดิม
ไล่น็อตแข้งแล้วก็อุดจานไฟของงานนคมทุกคน แม่งเนียบว่ะแล้วทุกคนตอนนี้คือแบบบอกเลยถ้าเก็บอีกนิดนึงนะงานสวย
ต้องทำสี
ใช่
เนี่ยต้องทำสี
เนียบเลยเนียบเลย
แต่ผมไม่ทำหรอก
เพราะอะไร
<laughs> ผมจะซื้อ
อ๋อซื้อใหม่ใช่ไหม
ซื้อใหม่เลย
ใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้ว
ใช้เงินแก้ปัญหาซื้อใหม่ไปเลยไหนๆก็จะซื้อแล้วเพราะเราไม่ได้มีเวลาทำจะไปทำสีอยู่แล้วเพราะว่าไหนจะฝึกงานโควิดอีกบ้านก็ไม่ได้กลับ
โอเค
นั่นแหละ
นะนี่นอนปลายนาตรงนี้เลย นอนปลายนา โอเค
<laughs>
มาดูไฮไลท์และทีเด็ดทุกคนได้ข่าวว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่
เมื่อวาน
โคตรเท่ทุกคนสวยมาก
คือจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานอ่ะนัดกันอย่างดีเลยว่าตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวถ่ายนะ แล้วก็ไม่มีใครคิดจะมาหากูเลยทั้งที่กูอยู่อู่
ก็กูก็ไม่ว่างไง
<laughs> ไอ้เหี้ยออฟกับลีลากว่าจะฝึกงานเสร็จอีกก็เลยกลับบ้านดีกว่ามาเลยมาวันนี้แทน
โอเคไฮไลท์และทีเด็ดกันทุกคน นี่ฝาวาล์วเย้ทุกคน ดูดิแม่งโคตรสวยอะดูดิทุกคนแบบโอ้โหเป็นสีน้ำเงินมีตัวระบายด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่มีตัวระบายด้วย
มีสายระบายด้วยทุกคนสายระบายวาล์วแล้วก็ระบายตรงเขาเรียกอะไรเป็น
ฝาครอบ
เฟืองโซ่ราวลิ้นใช่ไหม
เฟืองโซ่ราวลิ้นฝาครอบเฟืองโซ่ราวลิ้นใช่
เฟืองโซ่ราวลิ้น ทุกคนบวกกับไล่น็อตเลดโคตรเข้าใช่ไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนมันมีตรงเขาเรียกตรงตัวยันโซ่ด้วยนะแต่มันมองไม่เห็นทุกคนมันอยู่ข้างในอะนะตัวยันโซ่อยู่ข้างในไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับก็ต้องขออภัยทุกคนนี่ตัวนี้เป็นงานของอะไร
ไดโนเลตของนคม ใช่ใช่ตัวยันโซ่อยู่ข้างใน อ้นคลินิกมอไซค์ราชบุรี
อ้นคลินิกมอเตอร์ไซค์ราชบุรี
ใช่
ซื้อมายกชุดเลยใช่ปะ
ใช่ยกชุดเลยเพราะว่าต้องสั่งอ่ะมันเป็นของยุคเก่าที่ว่าไม่มีใครเล่นกันแล้วอ่ะ
ยกชุด แต่ผมว่ามันสวยนะดูดิเป็นฝาวาล์วบนล่างเป็นสีน้ำเงินตัดกับน็อตเลดแล้วก็มีสายระบายด้วยเป็นสายถักหรือว่าสายอะไรไม่แน่ใจ
เป็นสายยางธรรมดา
สายยางธรรมดา
ใช่
โอเคทีนี้อยากรู้ว่าราคาชุดเนี้ยเอาแค่ชุดเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ที่สั่งมาเท่าไหร่
880รวม
880
ใช่รวมค่าส่ง
รวมค่าส่งแล้วทุกคน880นะครับชุดนี้ได้เป็นฝาครอบเฟืองโซลารินฝาครอบวาล์วบนล่างนะทุกคน
แต่ใครจะสั่งอ่ะต้องรอ1 อาทิตย์เพราะว่ามันเป็นงาน CNC มันต้องทำไง
อ๋อคือทำตามออเดอร์เลย
ทำตามออเดอร์
โอเคไม่ได้ทำสต็อกไว้เนาะทำตามออเดอร์อย่างเดียว
ใช่ใช่เพราะว่ามันของไม่ได้เขาไม่มีคนเล่นนานแล้วไง
อ๋อใช่ใช่ใครอยากได้ก็ต้องสั่งนะครับ มันเป็นของอะไรนะอ้นอะไรนะครับ
อ้นคลินิกมอไซค์ครับ
อ้นคลินิกมอไซค์ทุกคนน่าจะผลิตกับทุกอย่างแล้วมั้งนะเนี่ย
ใช่
ใช่นะทุกคนอ่ะหมดแล้วว่าฝั่งนี้
หมดละ
ไม่ได้มีอะไรทุกคน
มีสีแหละมันก็เบิก
ชุดสี
แท้เบิกแท้ชิ้นดำเบิกแท้
เบิกแท้ชิ้นดำเบิกแท้ใหม่แท้หมด
ใช่ใหม่แท้หมดแล้วมี
ชุดสีนี่แบบเจ็บมากเลย
เจบี
ราคาเท่าไหร่อะราคา
<laughs> มีหมื่นแน่นอน
มีหมื่นทุกคนชุดสีผมก็แปลกใจเหมือนกันแต่ว่าชุดสีตัวนี้แพงมากทุกคนเป็นงานแท้ศูนย์ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทจริงๆทุกคนชุดสียกชุดรวมชิ้นดำไหมได้รวมชิ้นดำยัง
ชิ้นดำยังไม่ได้รวม
ไม่รวมชิ้นดำนะทุกคนดูดิโอ้โห ดูดิ ยางไม่โดนชิ้นดำนะทุกคนเนี่ยอันนี้จะว่าชุดสีชุดเนี้ย 10,000 กว่าบาทแล้ว
พวกโลโก้ฮอนด้ายังไม่ได้แปะยังไม่ได้อะไรเลยพวก
ดูดิ โลโก้ไม่แปะด้วยทุกคนนะครับ
โลโก้ยังไม่ได้แปะ
ปิดท้ายด้วยไฮไลท์สำคัญ
ไฮไลท์สำคัญ
เบาะเอกนาเกลือ
นะ
ใช่ปะ ใช่เบาะเอกนาเกลือปะ
ไอเบรกนะเกลือเดี๋ยวจะบอกอะไรว่ามีคนขโมยฝาถังน้ำมันกูต้องเอานี้มาใส่เนี่ย
ใครวะ
ไอคนถือกล้องเลย
อะไรอีกหนึ่งชิ้น
มีฝาถังแต่ง
ฝาถังแต่งฝาแดง
ฝาแดง
แดงแรงฤทธิ์ใช่ปะ
แรงฤทธิ์เลย
แรงฤทธิ์ติดน้ำมันระเหยเงี้ย
น้ำมันระเหยเลย
แล้วทุกคนเป็นฝาแต่งนะทุกคนเวลาจะเปิดนี่เปิดบิดนี้อ่ะบิดนี้ไม่ได้นะทุกคนต้องกดด้วยนี่นะต้องกดนี้แล้วค่อยบิดออก
นี่กดดิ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  ถ้าของแท้เป็นพัน
เหรอ
ของแท้
ของแท้เป็นพัน
มีฝาแท้ญี่ปุ่นอ่ะเป็นพันแต่
เหรออ๋อ
โดนขโมยฝาไงก็เลยต้องเอามาใส่ก่อน
ใช่ป่ะใครขโมยวะ
ไอมีโอสีน้ำเงินล้อแดงอ่ะ
หลอดตัวข้างในนี้บอกชื่ออะไรก็ได้มั้ง เกินนะข้างในก็มีเฉพาะฝาถังน้ำมันเนาะ
ใช่
นะทุกอย่างก็เดิมหมด
มีติ๊กเกอร์มีอะไรนิดหน่อย
โอเคต่อไปนะครับอยากทราบงบประมาณเอาทั้งคันเลยรวมให้หน่อยทั้งคันเลยทั้งหมดชุดสีล้อโช้คชุดทั้งหมดอะเท่าไหร่ คร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆนะไม่รวมราคารถนะ
อ่ะ
เกือบ 20,000 แล้ว
เกือบ 20,000 นะทุกคนเพราะว่าคือเห็นอะไรมีแค่นี้แต่ว่าเจาะจงแค่ชุดน็อตหน้าคมนี่ก็แพงแล้วนะใช่บวกไอ้ชุดไอ้ฝาวาล์วที่ว่าสั่งมาเนี่ยก็แพงแล้วนะทุกคน
ใช่ มันแพงตรงที่ว่าชุดสี
ใช่มันแพงชุดสีว่าชุดสีมัน10,000 กว่าบาทแล้วอะแล้วทุกคนมันแพงตรงจุดนั้นนะครับสเต็ปเครื่อง
จับเครื่องเอาแคมจากคลิปที่แล้วออกแล้วตอนนี้เป็นแคมเดิม
แคมเดิม
ใช่
ทำไมถึงใส่แคมเดิมอ่ะขี่เดิมๆดีกว่า
ขี่เดิมดีกว่า
ใช่ปะแสดงว่ามีสาวเงี้ย แสดงว่ามีสาวทุกคนขี่เดิมๆรับสาวแน่เลยเงี้ยใช่ไหม
เดิมแหละดีแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
แน่
มี
โอเคทุกคน นะครับความรักเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนใช่ปะ
เรื่องปกติ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับรถของกล้วยลงกึ่งไม่ใช่ดิกล้วยนะ
ใช่ กล้วยบ้านชน
กล้วยบ้านชนนี่ทุกคน
ติ๊กเกอร์อยู่นี่
ใช่ของแท้ต้องอะไรของแท้ต้องอะไร
ของแท้ต้องแฮชแท็กแฮชแท็กปากทางชน
ใช่ป่ะ
ใช่
แฮชแท็กปากทางชนนะทุกคนนี่มีเกือบทุกคันรถผมก็มีทุกคนนะรถผมก็มีเหมือนกันแฮชแท็กปากทางชนนะครับใครอยากได้สติกเกอร์ก็ลองไปขอออฟเอาแล้วกันนะทุกคน
ติดต่อ
ทุกคนไม่รู้มีเหลืออยู่เปล่านะทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับก็ต้องขอลา
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ไอออฟเขามีโปรเจกต์ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ปะ ไหนเป็นโปรเจกต์อะไร
LS 125
LS 125
ใช่
เป็น 2T ใช่ปะ
สองที
ไอออฟก็จะปั้น
ไอเขาเรียกรุ่นเลยนะของคาวา
อ๋อเป็นวิเตอร์ปะ
ไอ วิกเตอร์น่าจะวิกเตอร์หรอมั้ง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จะวิเตอร์นะทำไมต้องก๊อปเขาอ่ะ
ไม่ได้กอล์ฟเราสายฮอนด้า
ใช่ปะ ของพวกนี้อยู่ที่ใจใช่ไหม
ของพวกนี้อยู่ที่ใจ
ใช่ปะ ทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถของกล้วยอะไร
กล้วยบ้านชน
กล้วยบ้านชนของแท้ต้องอะไร
แฮชแท็กบ้านชน
ไหนของแท้นี่แฮชแท็กปากทางชนนะทุกคนนี่
นี่
นะแฮชแท็กปากทางชนนะครับมีทุกคันอ่ะรถผมก็มีเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ Film TP Racing ด้วยทุกคนก็วันนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับกล้วยแล้วก็125คันนี้นะทุกคน125รับสาวใช่ไหม125ขี่รับสาว หมกเม็ดนะก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ครับโอเคบาย